Headline 135 รายการข่าววิเคราะห์สุดกระชับเข้าประเด็นเน้นประโยชน์สังคม เพื่ออนาคตร่วมกัน
ทุกเรื่องราววิเคราะห์ด้วยมุมมองเป็นกลางเน้นหลักเหตุผลเพื่อนำประเทศก้าวไปข้างหน้า
Headline 135 ชวนฟังเพื่อเข้าใจสังคมไทยอย่างแท้จริงไปกับเราสองสาว JT และ JB ค่ะ
ค่ะสวัสดีแฟนๆรายการพอดแคสต์ Headline 135 ทุกเพศทุกวัยนะคะกลับมาพบกับรายการข่าววิเคราะห์ที่จะชวนให้ทุกท่านมาร่วมอัปเดตประเด็นด้านเศรษฐกิจรายวันที่น่าสนใจค่ะแล้วก็ยังเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตกันอีกด้วยนะคะประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะก็ได้เสนอ5เรื่องเร่งด่วนต่อนายกรัฐมนตรีนะคะก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะคะก็เน้นหนักในเรื่องการรับมือกับมาตรการภาษีตอบโต้สหรัฐนะคะแล้วก็การเสริมสภาพคล่องให้กับทาง SME ไทยที่ขณะนี้เนี่ยมีหนี้ NPL กว่า 240,000 กว่าล้านบาทนะคะ ด้วย ตามติดมาด้วยปัญหาค่าเงินบาทที่แข็งตัวค่ะแล้วก็รวมถึงการค้าชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาที่ยังมีข้อพิพาทกันนะคะก็ยาวนานต่อเนื่องมาประมาณ2เดือนได้แล้วค่ะติดตามรายละเอียดแล้วก็แนวทางแก้ไขที่จะช่วยบรรเทาปัญหาดังกล่าวให้ลุล่วงนะคะได้กับ คุณ JT ของเราเลยค่ะเชิญคุณ JT ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็ในเรื่องนี้นะคะ เมื่อวานค่ะท่านนายกอนุทินชาญวีรกุลนะคะ ก็นำทีมเศรษฐกิจ ไปพบกับ ทีมสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อเนี่ยแหละค่ะหารือแบบเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจเรื่องแนวทางที่จะส่งเสริมอุตสาหกรรมของประเทศไทยก้าวไปข้างหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะก็ในงานหนึ่งก็คือสอท.ค่ะก็ได้มี5ประเด็นที่จะเสนอนั่นก็คือเรื่องที่ห่วงใยเรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมรับมือเรื่องภาษีสหรัฐ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับสังคมไทยเพราะฉะนั้นก็เสนอให้รัฐบาลเนี่ยค่ะเร่งสร้างความเข้าใจกับผู้ประกอบการในเรื่องของกฎเกณฑ์สหรัฐต่างๆแล้วก็จัดตั้งหน่วยงานที่ปรึกษาเพื่อคำนวณ เรื่องมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
เรื่องสัดส่วนต่างๆนะคะในการผลิตอะค่ะซึ่งตรงนี้ก็
ค่ะ
คือก็เสนอแล้วแต่ว่าถ้าในเรื่องของความเป็นจริงอะณตอนนี้เราก็ยังไม่มีรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์คนใหม่ที่จะไปเจรจา
ค่ะ
กับสหรัฐ เลยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมาคณะทำงานเองก็ของกระทรวงพาณิชย์ค่ะก็มีการเจรจาในเชิงของ หน่วยงานภาคปฏิบัติอยู่ก็เขาบอกว่าก็แบบผลเป็นในทางที่ดีแต่ว่าณตอนนี้แบบมันเกิดปัญหาสุญญากาศ
อืม
ก็คือทางสอท.ก็เสนอแต่ไม่รู้ว่าแบบจะได้รับการแก้ไขเมื่อไหร่
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นในเรื่องตรงนี้นะคะ
ใช
ตร่งนี้ก็เห็นว่าจริงๆทีมเศรษฐกิจเนี่ยก็ได้ผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งเป็นบุคคลภายนอกมาถึง 3 ท่าน
ค่ะค่ะ
ก็ประจำกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์แล้วก็กระทรวงพลังงานใช่ไหมคะก็เป็นคุณเอกนิติ
ใช่ค่ะค่ะ
นิติทัณฑ์ประภาสนะคะ ก็ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็คุณสุภจีสุธรรมพันธ์นะคะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ค่ะแล้วก็คุณอรรถพลนะคะฤกษ์พิบูลก็ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานตรงนี้นี่คือถือว่าเหมาะสมมากน้อยขนาดไหนคะคุณ JT
ค่ะค่ะ ค่ะที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่มีการเปิดตัวทีมเศรษฐกิจแล้วทางภาคเอกชนค่ะรวม
ค่ะ
ทั้งสอทเองก็ ตอบรับนะคะว่าแล้วก็
อืม
ยินดีมากๆที่รัฐบาลได้เชิญคนนอกมาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับ
ค่ะ อืม
การลงทุนนักลงทุนต่างๆที่แบบเพราะบุคคลเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถมีความรู้ความสามารถ
ค่ะ อื ม
ก็ตรงนี้ค่ะก็เลยเหมือนที่เป็นเรื่องที่ JB กับ JT ย้ำกันว่าแบบค่อนข้างเสียดายจังนะที่แบบเหมือน
เราได้ทีมที่ดี
กระบวนการ ครม.ยังไม่เสร็จคือในแง่หนึ่งกันได้ทีมที่ดีแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าในเชิงของการทำงานแล้วทั้ง3คน 4-5 คนที่เขาจะเมิดกันไหมหมายถึงว่าทำทีมได้ดีหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็เป็นคนเก่งด้วยกันนะคะแต่ว่าถ้าเขาได้เริ่มงานแล้วก็น่าจะเห็นภาพมากขึ้นแต่ณตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นภาพอะไรมากนักค่ะ
อ๋อ ค่ะ นี่เราก็ ค่ะ ค่ะตรงนี้ก็ยังรวมถึงกับคนในที่ได้มานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการอีก3ท่านนะคะที่เห็นว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับทีมเศรษฐกิจเหมือนกันก็คือคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะคุณชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแล้วก็คุณอรรถกรสิริรัตยากรนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาตรงนี้ทั้ง6ท่านเนี่ย
ค่ะค่ะ
น่าจะต้องทำงานอย่างเกี่ยวพันเพื่อจะแก้ไขปัญหา
ใช่ต้อง ใช่ค่ะก็เราก็เลยเป็นที่มาว่ารอครม.จริงๆเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ท้าทายนะคะว่าแบบครม.ก็มีอายุประมาณ4เดือนแล้วก็กับภารกิจที่มากมายขนาดเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
จะทำได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็คือต้องอาศัยความเป็นทีมเวิร์กแล้วก็
อือฮึ ค่ะ
ทำงานด้วยกันอาจจะต้องลดอีโก้อะไรต่างๆลงเยอะมากเพื่อที่จะแบบให้งานสำเร็จนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะทั้งนี้นะคะสอท.เองก็ได้เสนอ ข้อ เสนอแนะกับรัฐบาลนะคะในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจใน
เพิ่มเติม
ใช่ค่ะก็มีอีก4ข้อเนาะก็เช่นในเรื่องของการเสริมสภาพคล่องให้กับ
ค่ะ
กลุ่มผู้ประกอบการ SME ซึ่งตอนนี้ก็เป็นหนี้อย่างที่ JB บอกว่าแบบหลายแสนล้านใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคือค่อนข้างเยอะ 200,000เกือบ250,000 ล้านบาทตรงนี้แบบเป็น
ใช่ค่ะ
NPL ซึ่งมันกลายเป็นหนี้เสียที่น่าจับตาแล้วก็แบบเราจะหาทางแก้ไขกันได้ยังไง
ค่ะก็ตรงนี้นะคะก็คือเป็นข้อเสนอว่าให้มีการทำแบบให้ fast track แบบว่าให้เข้าถึง
เงินทุนอื
สภาพคล่องได้ง่ายขึ้นนะคะก็ความจริงมีหลายแนวทางแต่ก็เป็นโดยระยะคือก็อยากจะให้
ม ค่ะ
SME เข้าถึงสภาพคล่องได้ง่ายแล้วก็รวมถึงการปรับโครงสร้างลด ค่าไฟฟ้าเพื่อลดต้นทุนของผู้ประกอบการ
อ่า ค่ะ
แล้วก็การรับมือเรื่องผลกระทบชายแดนไทยกัมพูชาค่ะซึ่งอาจจะต้องคิดถึงเรื่องการลดต้นทุนเชิงโลจิสติกอาจจะเป็นแบบเรื่องทางเรือด้วยก็ได้ถ้าแบบเหมือนชายแดนมันผ่านไม่ได้จริงๆก็ผ่านทางเรือแต่ล่าสุดก็เข้าใจว่ากองทัพเรือ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เพิ่งมีปัญหาเพราะว่าที่ตราดนะคะก็ถูก
ค่ะ
มีกรณีเรื่องกัมพูชาได้ลุกล้ำเข้ามา
อ่า
ค่ะก็
จะสั่งปิดน่านน้ำด้วยไหมคะในตรงนั้น
ก็ยังไม่รู้ว่าในชาติจะส่งขนส่งทางเรือนี่จะสะดวกไหมนะตอนนี้เพราะว่ากลายเป็นว่าแบบพื้นที่ความขัดแย้งได้เพิ่มมาที่
ค่ะ
พื้นที่ตราดและก็จันทบุรีแล้วทั้งที่พื้นที่ก่อนหน้านี้ค่ะโซนเนี้ยจะมีการพิจารณาให้เปิดด่านซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่มีการเลสประเด็นเรื่องถูกกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาประมาณ125เมตรนะคะ ก็อาจจะทำให้ประเด็นเรื่องการปิดด่านเนี่ยค่ะค่อนข้างจะ
อันนี้เป็นการบังเอิญหรือว่าเป็นความเย้าแหย่จากทางกัมพูชาเขาคุณเจทีถ้าดูตามสถานการณ์แล้ว
คือ ทราบว่ามีการลุกล้ำมานานแล้วแต่ยังไม่ได้มีการแก้ไขอย่างเป็นทางการอันนี้ก็เป็นความ ที่เราก็ต้อง ตกเราก็งงเหมือนกันกับว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าพอกองทัพเรือเองก็ระบุว่า มีการลุกล้ำมานานหลายปีแต่ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรมากนักแต่ว่าก็คือทำจดหมายประท้วงไปแล้วแล้วก็ล่าสุดโอเค
อืมอารมณ์อร่วยกันในระดับหนึ่ง่
ใช ซึ่ง เพราะว่าเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์อะค่ะเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์แบบใช้ร่วมกันแต่ว่ากัมพูชาสร้างเข้ามาล้ำในพื้นที่อะไรเงี้ยก็
ณตอนนี้ไม่ได้แล้ว อ่า
แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนดูว่ากัมพูชาจะขนทุกสิ่งออกไปไหมเพราะว่ามีการขุดคูเรตด้วยแล้วก็มีการแบบสิ่งก่อสร้างที่แบบลุกล้ำเข้ามาก็คือเขาอะถอนกำลังออกไปแล้วแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ยังอยู่อะค่ะ
ค่ะ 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 อืม
ก็เลยดูว่าแบบกัมพูชาจะแบบกลบคูเรตแล้วก็
อันนี้ในส่วนของทางบกใช่ไหมคะ
ใช่มันเป็นใช่แต่มันก็คือพื้นที่จังหวัดตราดนะคะใช่ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อเชื่อมโยงกันระหว่างพื้นที่บกกับทางทะเลที่แบบเป็นแนวกั้นเขตเดียวกัน
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ใช่ก็เลยพอพูดถึงคูเรตที่เป็นสนามเพาะอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรานึกภาพย้อนถึงที่ช่องบกนะคะที่เป็นจุดที่ทำให้เกิดเหตุปะทะเนี่ยก็คือไม่รู้ว่าจะซ้ำรอยกันอีกไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแต่
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
แน่ๆว่าณตอนนี้เชิงว่าปิดด่านเชิงว่าเปิดด่านคงไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะต้องปิดด่านอย่างถาวรไปก่อนนะคะหลาย
อืม ค่ะ ค่ะตรงนี้เท่าที่ดู5ข้อเรียกร้องที่คุณเจทีได้นำมาพูดคุยกับแฟนคลับของเราอะนะคะได้เห็นถึงรายละเอียดเงินงบประมาณที่จะต้องใช้เนี่ยก็มากพอสมควรเงินงบประมาณในส่วนที่จะจัดการปัญหามันอาจจะมีอยู่ส่วนหนึ่งแต่ก็มีหลายอย่างที่เหมือนจะท็อปขึ้นมาค่ะตรงนี้รัฐบาลจะเอาเงิน
ค่ะ ค่ะ
จากตรงไหนได้คะเราอาจจะต้องกู้กันอีกแล้วเราอาจจะต้องเป็นหนี้ครัวเรือน
คือ นิสานะ
จาก หนี้สาธารณะค่ะเยอะ มากขึ้นกว่าเดิม
ค่ะตรงนี้ก็เป็นความกังวลแต่ว่าในแง่หนึ่งก็ยังมีงบกลางนะคะจากงบประมาณปี
ค่ะ
2568 ที่น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 26,000 ล้าน มาบริหารตรงนี้ได้แล้วก็เราก็มีงบประมาณปี
อืม ปี
2569 ที่ยังไม่ได้มีการดำเนินการหลังจากที่ผ่านสภามาแล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็รอรัฐบาลใหม่มาจัดการ
69 ค่ะ ค่ะ ว่าจะเพียงพอหรือไม่หรือเราอาจจะต้องหาแหล่งกู้เงินเพิ่มขึ้นอีกนะคะ
ค่ะ ในแง่หนึ่งเชื่อว่าถ้าบริหารจัดการดีๆอย่างมีประสิทธิภาพมันเพียงพอค่ะเพราะว่าเงินมันก็เยอะนะคะแบบหมายถึงว่าตั้งหลายหมื่นล้านอะไรต่างๆแบบถ้าเราแก้ปัญหาอย่างถูกทาง
อือฮึ ค่ะ แสนแสนล้านเป็นล้านล้านก็ว่ากันไป
ใช่ก็น่าจะแก้ได้ซึ่งขึ้นอยู่กับฝีมือ
ค่ะ
<laughs> ฝีไม้ลายมือของผู้บริหารนะคะแล้วก็ในแง่หนึ่งก็ทางสอทและทางนายกค่ะก็ได้พิจารณาในเรื่องของการบริหารจัดการผลกระทบจากค่าเงินบาทที่แข็งขึ้นที่เราคุยกันเมื่อวานนะคะว่าแบบมันมีการแข็งขึ้นมันกระทบต่อการส่งออกและการท่องเที่ยว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ่าตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เสนอค่ะว่าให้เหมือนให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเข้ามาดูเรื่องนี้อย่างให้มากกว่านี้ค่ะแล้วก็เสนอด้วยว่าแบบอาจจะมีการใช้ส่งเสริมเงินสกุลท้องถิ่นในการ
ค่ะ
ซื้อขายในประเทศอาเซียนนะคะ
ค่ะ
ค่ะใช่
ค่ะ ค่ะค่ะก็ขอบคุณคุณเจทีมากนะคะสำหรับรายละเอียดในวันนี้แล้วก็มุมมองเชิงวิเคราะห์ที่จะทำให้เราเดินต่อไปข้างหน้ากันได้นะคะสำหรับเศรษฐกิจไทยแล้วก็ขอขอบคุณข่าวต้นทางจากฐานเศรษฐกิจด้วยค่ะ
ค่ะและนี่คือ Headline 135 รู้ให้ลึกมองให้ขาดวิเคราะห์ให้ไวเพื่อประโยชน์ของประเทศไทยประจำวันนี้ค่ะ
ขอบคุณที่อยู่กับเรานะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็ส่งต่อพอดแคสต์นี้ให้กับผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณด้วยค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ